ทหารเมนออกมาอัดคลิปย่อยทหารไทยที่เสียไปขาหนึ่งข้างนะขาข้างขวับอกเลยว่าทหารผู้นี้เราก็ยอมฮับแบบโดยปิมป่ายไปเลยนะว่าเขาเป็นคนเห็ดสบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในเราและยุตั้งประเทศและกก็สบายดีพ่อแม่พี่นอ้องซีดังฟังไทยเบอร์สุขุสุขคน ทหารคอมเมนต์น้องอ่องมาอัดคลิปนะเย้ทหารไทยที่เข้าไปลาดตะเวนได้เยียบนะระเบิดเห็นให้ทหารไทยเสียขาข้างขวาไปนึ่งข้างนะแล้วก็จะมีทหารในที่บ้าเจ็บแน่นหน้าอกนะด้วยแหงดันของระเบิดนะแต่ทหารคอมเมนต์พวกน,นี้เรออ่องมาอัดคลิปถ้าเบิ้งถ้าฟังดีๆนี้ลาวยอมรับความจริงว่าเขาเป็นคนเหตุแตกนะไปฟังคลิปวิดีโอของเราก่อนนะ ចង់បានដីគេជួមោតាំងកលឿនមានស្អីទៅវិញបាត់ជើងមកខាងត្រូវទីសែងទៀតនដាលោកឯលោកងាយនៅមិនសក់ចង់ជួតដីគេពេលមានស្អីទីសែងទៅវិញបាត់ជើងមកខាងអោយខេកស៊ីអោយថ្មាតស៊ីលេងណា เี่าไทยนี่เฮ้ยทีวดน้ำเขาใหญ่ดูดดโอ้เท่าอริงที่มอยฟังดีๆนี่ถือว่าเรายอมพับว่าคาเมนเป็นคนเห็ดดุใดเพราะว่าอย่างโฮบอกเพราะว่าเราอ้างว่าพื้นที่นั่นเป็นพื้นที่ของขาเมนเนาะฉะนั้นแล้วพวกเขาจึงเอามาวางไว้เพื่อไนงะเพื่อที่ว่าอ่าบยังให้คนเข้าไปในพื้นที่ของเขานะแต่นะถ้าเอาความจริงแล้วนี่คือทหารไทยนะ เขาลาดตะเวนอนยู่ในพื้นที่ของเขาทหารไทยจะบอสสามารถลาดตะเวนข้ามไปในพื้นที่ของขเมรได้นี่มันเป็นเหตุผลที่ขเมรมันลักลอบเข้ามาแล้วเอาไปบางไว้นะอันนี้นี่ถ้าเป็นคําเมาทหารของปุนีีเบิ่งไปเบิ่งมาฟังไปฟังมาคือเราโยมครับไปโดยบรรยายว่าพวกเขาเป็นคนเหตุนะพวกเขาเป็นคนเหตุได้ เพราะเป็นอย่างในคลิปมันบอกว่าทหารไทยหันยากได้เข้ามาหันในพื้นแผ่นดินของคเมรมันบอกนะแต่ในระว่างสายแดนระว่างประเทศนี่คือฟั่งใดฟั่งหนึ่งจะบอสามารถลุกล่ำเข้าไปในเขตแดนของฟั่งใดฟั่งหนึ่งได้โดยที่ไม่ได้หับอนุญาตนะ นันะ่นและทหารไทยนะ่ะจะบอสามารถข้ามล้ำเขตแดนไปทางฝั่งคาเมรการลาดตะเวนทหารไทยจะเหดได้อยู่ในลาดตะเวนของพื้นที่ของทางฝั่งไทยเองนะ่ะจะบ่สามารถข้ามไปแต่คเมนมันลักลอบเข้ามาและเอาไปวางไว้นะ่ะจึงในชะ่วงเวลาทหารไทยที่ไปลาดตะเวนนะั้นได้ไปเหยียบเหตให้ทหารไทยค่ะาดแต่ทหารคมนบบได้มีความเป็นมนุษย์มานานน้ำกันเลยเข้า ออกมาย่อยทหารนะซึ่งที่มีอาชีพแบบเดียวกันกับพวกเขาที่เป็นทหารคือการแต่จิตสํานึกอันนี้มาตั้งกันอีกนะเขาบอกเลยว่าตั้งกันเทียบบ่ได้เทียบบ่ติดนะทหารไทยบ่ได้ไปลุกลำ่ำยู่ในขึ้นเขตแดนของทางฝั่งคามนแต่าเมรกลับมาแอบหลักลุกล่ำแล้วมาวางไว้นะและเห็นมกข่าวบอกว่าเออเป็นระเบิดอ่าตั้งแต่สมัยเก้าสมัยสงครองสคขามนะ นะสมัยเก่าสมัยสงครามสงครามนัง่งเขามาลาดตะเวนนี่บบเคยเจอบบเคยพ่อเตะหากัมาพ่อนี่มันเป็นสิ่งไม่ไหที่เป็นของไหมที่ทางฟัง่งขมรมันเป็นคนเขาเป็นคนลักลอบเอาเข้ามาวางไว้นะสังเกตทหารเนี่ยขมเรผู้นี้นะคำว่าของเราว่าเออทหารไทยเสียขาไปข้างนึงเอาไว้ให้อัน แรงให้กามันกินจ่ะนะนะซึ่งคนปกติที่คนบุหันได้เสียชีวิตจ,จะบอสามารถก้าวเอ่ยอ้างได้เรื่องแบบนี้จะบอสามารถว่าออกมาได้นะขันคนมีจัญญาบันได้ละนะขันคนมีจัญญาบันแน่นอนว่าการเจ็บเป็นและอย่างกระยาทหารไทยเขาจะฮีบเข้าไปส่วยเหลือแล้วกระหามส่งลงไปหงหมอหงพยาบาลนั่นเป็นสิ่งที่พวกเขาควรเหตุแต่การเป็นบ้า มันเห็นให้ทหารของพวกนี้ผู้ที่พวกบกเคยได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาลจ้างน่วยงานเดียวกันกับเอามาเย้ยแบบเอามาเว้าเล่นแบบเป็นสนุกปากเอามาเย้ยอีกฟังหนึ่งว่าเออเออเสียบขาไปข้างหนึ่งประมาณว่าเออบบเป็นอย่างเอาไว้ให้แอนกาให้แรงให้การนะอืเขาสงสัยพวกนี้นะเขาคงจะเจอแบบนี้มาดูดบ่อยๆเพราะว่าอย่างเพราะว่า พวกนี้เขาอาจจะบ่ได้มีการช่วยเหลือนะภัยเจ็บเป็นหรือว่าป้อยให้ตุยคือหลายคลิปตียวเห็นผ่านมามันบอกเป็นใครป้าก็น,นอนตุยนอนโสมกันอยู่นะอยู่บ่มีน่วยงานผู้ใดบ่มีเครื่องบินบ่มีการห้าบเห็นคนกันออกไปหาห้องหมอได้นะพวกมันก็เลยเอาเรื่องพวกนี้มาเว้าแบบเย่ะเย้อยแบบทหารไทยนะ จิตจำนึกนะความเป็นว่าอาซีบเดียวกันทันบเมีนะมันต้องเป๊กใจดอกเพราะว่าเขาเฮียนมานน้อยนะเนาะเฮียนมือละสองชั่วโมงนะอันที่ทหารนี่กับผู้่าจบทหารมาแท้หรือว่าจบมาจากอันถ้ำใดนะเขาบอกว่าทหารไทยฮันจู่บเป็นสุขอยากเข้ามาเยียบดินแดนคนอื่นอันที่เราเว้าในทหารคเขม์ผู้นี้เว้าว่า อ่ทหารไทยเข้าไปในดินแดนคนอื่นสิเข้าไปนดินแดนคนอื่นใดมันมีเขตแดนแบ่งกั้นอยู่นะมันมีรวดหนามแบ่งกั้นอยู่นะมันจะเข้าไปได้จังไดนะเขตแดนของผูอื่นซึ่งเกิดเรื่องก็เกิดขึ้นอยู่ในฟั่งของทางฟั่งไทยเองมันบ่ิเกเกิดขึ้นอยู่ในทางฟั่งคง่ะเมง ถ้าเกิดบาทหารไทยโอ้เข้าไปเยียบในฝฟั่งขเมร์นั่นจึงบอกว่าทหารไทยเข้าไปลุกล่ำเขตของขเมรแต่ทหารไทยยังอยู่ในเขตแดนของตัวเองและเรื่องก็เกิดขึ้นอยู่เขตแดนของตัวเองนั่นแหละนะพวกขเมร์มันเป็นคนเฮ็ดนะพวกกัมพูชาเป็นคนเฮ็ดนะบอกเลยว่าคลิปนี้มันมีประโยชน์ไดถ้าเกิดว่าจะเอาไป เป็นหลักฐานในการอาฟ้องทางฝั่งขามรน์นะี่เป็นประโยชน์ลายกับทางฝั่งไทยนะเพราะว่าเขตแดนมันมีการแบ่งชัดเจนนะและคามร์มัน,มนก้าวอ้างว่าพื้นที่ที่เกิดเรื่องนั้นะเป็นพื้นที่ของขามร์และแบบมันกับยอมรับอกเป็นในในว่าเออพวกกูไปวางไว้เองแลลวเพราะ่า,านพวกมึงเข้ามาพื้นที่ของพวกกูประมาณนี้นะถ้าเกิด่าฟังดีๆนะท้าทหารนี่นะ ถ้าฮันคอมเมนต์คนนี้เป็นคนเบ้านะมันเป็นการยอมรับแบบในๆเลยว่าเออพวกเขาเป็นคนเฮ็ดนะแค่ไหนถ้าเกิดว่าฟังดีๆนะถ้าเกิดาตีความหมายไปเพราะว่าทางทางทางฟั่งคอมเมนต์เองนี่นะเขาอ้างว่าเปลี่ยนพื้นที่ของพวกเขาเมี่นบอกพวกเขามาวางไว้น่ะคือกันบ่ยังให้ไผ่เข้ามาแต่ว่าพวกมันลืมโตไปว่าพื้นที่ที่เกิดเรื่องมันเป็นพื้นที่ของทางฟั่งไทย แสดงว่าคนไทยเขาไ่ได้เฮ็ดทหารไทยเขาไ่ได้เฮ็ดนะเพราะว่าทหารไทยเขาเอาเรื่องพวกนี้มาวางไว้เขามีจัยาบัน่าถัาเกิรวัาทหารทางฝั่งใดฝั่งหนึ่งแือแม่นแต่ว่าอาซีทหารเดียวกันเขาก็ไม่อยากให้เกิดเรื่องพวกนี้ขึ้นเพราะว่ามันเป็นอันตรายต่อชีวิตนะการที่พวกเขาผู้ใดผู้หนึ่งทางฝั่งขมรในทางฝั่งไทยทัเกอร์ว่าพวกเขาเข้ามาเยียบเข้าไปมันหมายถึงชีวิตนะฉะนั้นทหารไทยมีจัยาบันเขาจะบวเฮ็ดแต่ทหารทางฝั่งขมรกับหลักมาเฮ็ดแบบนี้นะ บอสมควรนะลักฐานดีๆที่ทางฟั่งไทยควรเอาไปฟ้องคมีนะเรื่องนี้นะ